นิพพานและการพ้นทุกข์ เพราะการเกิดเป็นเหตุให้พบกับความทุกข์ ภิกขุทั้งหลายการปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมมีได้เพราะการประชุมพร้อมของสิ่งสามอย่าง ในสัตว์โลกนี้แม้มารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกัน แต่มารดายังไม่ผ่านการมีฤดู และคันธัพพะก็ยังไม่เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะด้วย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ก็ยังมีขึ้นไม่ได้ก่อน ในสัตว์โลกนี้แม้มารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกัน และมารดาก็ผ่านการมีฤดู แต่คันธัพพะยังไม่เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะ การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ก็ยังมีขึ้นไม่ได้นั่นเอง ภิกขุทั้งหลายแต่เมื่อใดมารดาและบิดาเป็นผู้อยู่ร่วมกันด้วย มารดาก็ผ่านการมีฤดูด้วย คันธัพพะก็เข้าไปตั้งอยู่โดยเฉพาะด้วย การปฏิสนธิของสัตว์ในครรภ์ย่อมสำเร็จได้เพราะการประชุมพร้อมกันของสิ่งสามอย่างด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายมารดาย่อมบริหารสัตว์ที่เกิดในครรภ์นั้นด้วยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวงเป็นภาระหนัก ตลอดเวลาเก้าเดือนบ้างสิบเดือนบ้าง ภิกขุทั้งหลายเมื่อล่วงไปเก้าเดือนหรือสิบเดือน มารดาย่อมคลอดบุตรนั้นด้วยความเป็นห่วงอย่างใหญ่หลวงเป็นภาระหนัก ได้เลี้ยงซึ่งบุตรอันเกิดแล้วนั้นด้วยโลหิตของตนเอง ภิกขุทั้งหลายในอริยวินัยคำว่าโลหิตนี้หมายถึงน้ำนมของมารดา ภิกขุทั้งหลายทารกนั้นเจริญวัยขึ้นมีอินทรีย์อันเจริญเต็มที่แล้วเล่นของเล่นสำหรับเด็กเช่นเล่นไถน้อยๆ เล่นหม้อข้าวหม้อแกง เล่นของเล่นชื่อโมคจิกะ เล่นกังหันลมน้อยๆ เล่นตวงของด้วยเครื่องตวงที่ทำด้วยใบไม้ เล่นรถน้อยๆเล่นธนูน้อยๆ ภิกขุทั้งหลายทารกนั้นครั้นเจริญวัยขึ้นแล้วมีอินทรีย์อันเจริญเต็มที่แล้ว เป็นผู้เอิบอิ่มเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้าให้เขาบำเรออยู่ ทางตาด้วยรูปทางหูด้วยเสียงทางจมูกด้วยกลิ่น ทางลิ้นด้วยรส และทางกายด้วยโผฏฐัพพะ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ และเป็นที่ตั้งแห่งความรัก ทารกนั้นครั้นเห็นรูปด้วยตาแล้วย่อมกำหนัดยินดีในรูปที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในรูปที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกาย มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นได้ยินเสียงด้วยหูแล้วย่อมกำหนัดยินดีในเสียงที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในเสียงที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติ อันเป็นไปในกายมีใจเป็นอกุศลไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นดมกลิ่นด้วยจมูกแล้วย่อมกำหนัดยินดีในกลิ่นที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในกลิ่นที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกาย มีใจเป็นอกุศลไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วย่อมกำหนัดยินดีในรสที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในรสที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกาย มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วย่อมกำหนัดยินดีในโผฏฐัพพะที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในโผฏฐัพพะที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกาย มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย ทารกนั้นครั้นรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ย่อมกำหนัดยินดีในธรรมารมณ์ที่ยั่วยวนให้เกิดความรัก ย่อมขัดใจในธรรมารมณ์ที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ไม่เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งสติอันเป็นไปในกาย มีใจเป็นอกุศล ไม่รู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลทั้งหลาย กุมารน้อยนั้นเมื่อประกอบด้วยความยินดีและความยินร้ายอยู่เช่นนี้แล้วเสวยเฉพาะซึ่งเวทนาใดๆเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เขาย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเวทนานั้นๆเมื่อเป็นอยู่เช่นนั้นความเพลินย่อมบังเกิดขึ้น ความเพลินใดในเวทนาทั้งหลายมีอยู่ความเพลินอันนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดมีพร้อม ความก่อขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล